สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พี่TIK'Sสิพาพี่น้องมาแต่งเค้กน่ารักน่ารักเนาะค่ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า อ่าพี่TIK'Sจะใส่เค้กสองแผ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าหลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sจะใส่มีดเนาะค่ะพี่น้องตัดขอบด้านบนออกเนาะค่ะเนาะให้เป็นมนๆค่ะพี่น้อง เค้กนี่อ่าแต่งง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่TIK'Sเชื่อว่าพี่น้องต้องต้องแต่งได้เนาะค่ะเนาะมือใหม่ก็หัดแต่งได้ค่ะพี่น้อง ให้อ่าแบบว่าแต่งให้มันเข้ากับเทศกาลช่วงหน้าหนาวค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sอ่าจะใช้มีดตัดขอบด้านล่างค่ะพี่น้อง ให้ด้านล่างมันมนคือกันเนาะจ้าเนาะ พี่TIK'Sจะใส่ใส่อ่าอ่า เบเตอร์ครีมค่ะพี่น้อง ครีมที่พี่TIK'Sเฮ็ดเนี่ยมันเป็นครีมเทียมค่ะพี่น้อง หรือเขาเจ้าเอิ้นว่าอ่า non dairy whip นะคะพี่น้องจ้าตัวเดียวกันเนาะจ้าเนาะเป็นครีมเทียม บ่แม่นวิปครีมที่มันทำจากนมเด้จ้าบ่แม่นตัวนั้น อ่าพี่TIK'Sอยู่นี่น่ะพี่TIK'Sจะบ่ค่อยนิยมแต่งอ่าวิปนมเด้ค่ะพี่น้องเพราะว่ามันละลายง่าย ส่วนมากอะวิปนมน่ะ เขาจะใช้แต่งแต่งหน้าอ่าขนมซื่อๆค่ะพี่น้องเขาบ่ได้เอามาเฮ็ดเค้กเดะค่ะ ว่าแบบว่าเฮ็ดอ่า บีบเทิงหน้าขนมจั่งซี้พี่น้อง พวกอ่าครีมชีสพวกบอสตันอิหยังประมาณจั่งซี้จ้ะ หลังจากนั้นเนาะจ้ะหลังจากที่พี่TIK'Sลงครีมเสร็จแล้วพี่TIK'Sก็ใส่อ่าพลาสติกเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดเป็นมนๆแล้วก็เพื่อให้อ่า เค้กมันมนตามพลาสติกเนาะค่ะพี่น้องมันจะออกมาเป็นมนๆแบบนี้ ถ้าเกิดพี่TIK'Sใส่ scraper อ่ามันจะบ่มนนะคะเพราะว่าอ่า scraper มันตรงเนาะจ้ะเนาะ เราสิบ่สามารถอ่าทำเค้กให้มันเป็นมนๆได้พี่TIK'Sก็เลยเลือกพลาสติกค่ะพี่น้อง พลาสติกบ่ได้ซื้อค่ะพี่น้องพี่TIK'Sก็หาเอาค่ะพี่น้องหาเอา เท่าที่มีผู้ใดมีใบไผ่ก็เฮ็ดได้ค่ะใบไผ่เพราะว่ามันสามารถงอได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าอ่าตัวนี้จะเขาเอิ้นว่า glitter ค่ะพี่น้อง มันจะเป็นแบบว่าเป็นอ่าเหลี่ยมๆเนาะค่ะเนาะเป็น เป็นเม็ดเหลี่ยมๆ เป็นคล้ายๆคือกับพลาสติกนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่มันกินได้เนาะจ้ะเนาะเขาเอิ้นว่า glitter สีเงินค่ะพี่น้องพี่TIK'Sก็เอามาโรยเนาะค่ะเนาะ เพื่อแบบว่าจะให้เบิ่งคือกับเป็นอ่าคืออั่น snow นี่ค่ะ พี่TIK'Sจะโรยอ่ารอบเค้กเลยจ้า แบบว่าเฮ็ดให้เค้กมันเป็นเหลี่ยมเอ่อเหลี่ยมๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่TIK'Sจะใส่สีดำค่ะพี่น้อง ขีดข้างบนเนาะค่ะหลังจากนั้นก็ใส่สีส้มทำเป็นดัง แล้วก็วาดปากวาดตาค่ะพี่น้อง อ่าพี่TIK'Sว่าพี่น้องคงนึกออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆอ่าน่ารักน่ารักค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sจะใส่สีชมพูค่ะพี่น้องอ่ามาบีบทำเป็นแก้มเนาะค่ะเนาะแก้มสีชมพูเพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะพี่น้องเค้กแบบนี้นะเด็กน้อยก็ก็มักซื้อเด้อจ้ะใส่สปาตูล่าเกลี่ยจักหน่อยค่ะพี่น้องให้มันอ่าเรียบๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่สีเขียวเนาะค่ะบีบพี่น้อง พี่น้องนึกออกบ่จ้าว่าพี่TIK'Sเฮ็ดอิหยังเนี่ยพี่TIK'Sจะทำอ่าเขาเขาเอิ้นว่าแนวปิดหูบ่ค่ะเวลาเราเราหนาวเนาะค่ะบีบทั้งสองข้างเลยจ้าพี่TIK'Sจะทำอ่าสโนว์แมนค่ะพี่น้องสโนว์แมนหนาวเนาะจ้ะเนาะสโนว์แมนหนาวก็เลยเอาแบบว่าที่ปิดหูมาใส่ค่ะพี่น้องพี่TIK'Sก็เลยทำให้สีเขียวจ้าหลังจากนั้นก็ตกแต่งดอกไม้เนาะจ้าหลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่TIK'Sจะใส่สีน้ำเงินค่ะพี่น้องบีบอ่าด้านล่างเป็นขอบด้านล่างเนาะค่ะเนาะพี่TIK'Sจะเฮ็ดอ่าเป็นผ้าพันคอจ้ะพี่น้องถ้าเป็นผ้าพันคอเนาะค่ะเนาะดีไซน์เป็นผ้าพันคอเราพี่TIK'Sจะใส่สีขาวบีบทำเป็นอ่าเป็นระบายผ้าพันคอจ้าตกแต่งไปดีไซน์ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะบีบจุดค่ะเพื่อเป็นลายผ้าพันคอจ้านี่จ้าพี่น้องขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอของพี่TIK'Sจ้าเสร็จแล้วค่ะพี่น้องง่ายๆเนาะจ้าเนาะขอบคุณค่ะ